สวัสดีครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse นะครับ มาแล้วนะครับ น้องกวักทองใช่ไหม น้องกวักทองนะครับ คืนแรกนะครับ เพิ่งได้เข้ามาอยู่ ด้วยกันที่บ้าน CuestHouse นะครับ ก็ยังมีอาการกลัวอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวค่อยๆให้น้องปรับตัวไปนะครับ กวักทอง ถูนี่มาส่อง นี่เขาจะว่าผ้าเขาจะว่าแรกน่าจะปูอยู่ในเป็นที่นอนเขาไหม เขาน่าจะคุยฮะ ก็เอาไว้เดี๋ยว จะลองปูให้เขาใหม่นะครับ แต่ถ้าเขาไม่นอนคุยผมกลัวว่าเขาจะ รื้อไปไว้ที่ กระบะน้ำซะมากกว่า เกปะทู นะครับ ทักทายแม่น้องด้วยจะว่าวันนี้แม่น้องมาส่งกวักทองนะครับ น่าจะได้เจอปลาทูด้วยใช่ไหม จ๋า ไงคะ เธอมาลอง L L L อยู่ เบลล่า เดี๋ยวเขารักกันเขารักกัน เบลล่าเบลล่า โอเค วันนี้ได้ทักทายแม่น้องเปล่าลูก หนูได้ทักทายแม่น้องเปล่าคะ <laughs> เดี๋ยวดูครับเพื่อนใหม่ลูกเพื่อนใหม่ นี่ลายเดียวกับเธอเลย สามสีเหมือนกันเลยเห็นไหมเบลล่า เบลล่ากับปักทอง ก็เดี๋ยว <coughs> ต้องให้น้องแมวว่าปรับตัวนะครับขอโทษนะยังมีอาการไออยู่นะครับ <coughs> เสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วย อันนี้แทมมี่นะครับ แมวของแม่เนนะครับ แมวของแม่เนแทมมี่แทมมี่นอนแล้วอยู่ตรงนี้ โอ้ยดูทำเมิน ทำเมินใส่ฉัน นะแล้วก็ แม่ติมซำ ตรงนี้หน่อยนี่แมวของแม่หนูนะครับ แม่ติมซำ สวัสดีครับ สบายดีนะครับ ใครมาใครมาดูสิ ใครมา โอ้มีคนมานี่กวักทองขดตัวใหญ่เลย น่าจะกลัวอยู่ ป้าปุ๋ยมาค่ะ
สวัสดีค่ะเธอกวาง
ดูเขายังกลัวอยู่เยอะ
เหมียว
ยังกลัวเดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวคลุมผ้าให้โอเคไหม
อันนี้ตอนแรกเขาน่าจะปูให้เขานอนมั้งเขาน่าจะคุยมาเป็นขยุมเชียว
เดี๋ยวคลุมผ้าให้เมียวไม่ทักด้วย
ร้องเหรอ
เมียวเขาพูดกลับ
เหียวโอ้ดีจัง เหียว
แล้วค่ะ ค่ะ ขู่
อันนั้นดุอันนั้นดุ
ดูดู
ถ้าลากยาวๆนี่ดุแหละ
ไม่ชอบเดี๋ยวคลุมผ้าให้
ไม่ชอบ เดี๋ยวคุมผ้าให้
อยู่ที่นี่กันก่อนเนาะ
ปรับตัวปรับตัวนะ
แล้วเดี๋ยวหาบ้านจะมีครอบครัวนะ
จะหาบ้านให้ลูกนะลูก เดี๋ยวได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบนะครับกวักทองนะครับ
ตาโตมากเลย
อ่ะตรงอื่น ชาโคเปนอันนี้ก็ออกเล่นมาแล้วนะครับออกมาเดินเล่นแล้ว2
นะ
ชั่วโมงได้ไหมวันนี้
โอ้โหหลายชั่วโมง
หลายชั่วโมงเหรอ <laughs> น้องใหม่มาเปิดอยู่ให้หลายชั่วโมงพอดีเสาร์เมื่อวานนี้ตั้งแต่ช่วงเกือบเที่ยงเนาะผม
สลับกับพี่ถุงทอง
พวกเราไปต่างจังหวัดกันนะครับนี่เพิ่งกลับกันเข้ามา
สลับกับพี่
ก็เดี๋ยวก็จะได้เข้ามารูทีนปกตินะครับจะพยายามใช้เวลากับแมวนะครับ
สลับกับพี่ปลาทูพี่เอ
แต่เด็กๆนี้ไม่ค่อยเป็นห่วงเขาแล้วฮะเพราะว่าดูแล้วปรับตัวกับคนได้สบายละเนี่ยเล่น อะไรได้สบายครับ ก็อาจจะให้เขาคุ้นเคยกับคนมากขึ้นนะครับ ชาก็เป็นหนำเรียบนะครับ
แม่รู้หน้าแบบนี้
กระโดดตามขึ้นมา นี่ขึ้นมานี่ไม่ ขอฉันถ่ายน้องเธอบ้าง ชาโกเป็นขอถ่ายหนำเรียบส่งให้แม่ขิมนี่เป็นแม่ของแม่ขิมนะครับ วันนี้ได้ออกมาเล่นแล้วนะลูก ครับ ก็ <coughs> มีลูน่าลูน่านี่ก็ยัง ต้องปรับตัวอยู่นะครับ ยังไม่ยอมให้จับดีเท่าไหร่นะฮะก็อาจต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ๆเลย ลูน่าลูน่าสวัสดีค่ะ กินอาหารเปียกไม่หมดนี่ลูน่า เบื่ออาหารหรือเปล่า แต่ขับถ่ายได้นะมี มูลมีอุจจาระขับถ่ายปกติ
เอาขับถ่ายปกติค่ะ น้องใหม่บอกมา
ป้าปุ๋ยคุมกรงให้ละ เดี๋ยวผ้านั้นลองดูว่าถ้าเขาไม่นอนอาจจะเอาออกมาก่อนก็ได้ <coughs> เพราะว่า เดี๋ยวกลัวเขาว่าจะเล่นแล้วเขาจะเขี่ยลงไปแล้วตกไปในน้ำแล้วจะเดี๋ยวจะยิ่งเละ แต่ว่าเดี๋ยวลองเรื่องปุ๋ยเขาดีๆก่อนเอาก่อนก็ได้ อ่ะจอรี่มาทักทายแม่เน่หน่อย สวัสดีค่ะ เจ๊เอ๋สวัสดีค่ะ
มีตุ๊กตา
ตาสวยเชื่อเธอ วันนี้ให้จับไหมหรือก็ขู่เหมือนเดิม มาขอลองจับหน่อยสิ จะขับที่แยกเขี้ยวเลย จะจับไม่แยกเขี้ยวเลย ขอรูปหน่อยนะเธอเอว ขอจับหน่อย ขอจับหน่อยนะคะ รูปเบาๆไกลๆอ่ะทำท่าจะยับ ทำท่าจะยับ กลัวเขาเล็งแขนเขาไม่ได้เล็งแค่มือนะเขาเล็งทั้งแขนเลย เอวให้ดม <laughs> เสียวมากโจลี่เดี๋ยวนี้งับแรงด้วยนะ <laughs> โอเคทักทายนะครับน้องแมวทุกตัวสบายดีนะครับจากบ้าน CuestHouse ครับ